สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับช่องรัชนีงานผ้า handmade อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาทำกระเป๋าใส่เงินใส่เหรียญใส่บัตรใบนี้นะคะ จะเน้นเป็นกุ้นขอบด้านข้างนะคะ แล้วก็มีซิปค่ะ มีผ้าซับในนะคะ ตีตารางค่ะ ด้านในก็จะบุด้วยใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube แล้วก็ เพจรัชนีงานผ้า handmade ด้วยนะคะ ไปชมขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็จะมีผ้าตัวนอกหนึ่งชิ้นนะคะ ใยโพลีเอสเตอร์หนึ่งชิ้นแบบบางค่ะ ผ้าซับในสีขาวหนึ่งชิ้น ผ้ากุ้นนะคะ กว้าง สามเซนครึ่งค่ะ ความกว้างสามเซนครึ่งนะคะ ซิปยาวนะคะ ซิปยาวแปดนิ้ว เราจะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ ก็วางผ้าซับในไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยใยโพลีเอสเตอร์ ตามด้วยผ้าตัวนอกนะคะ ผ้าตัวนอกก็ เอาด้านถูขึ้นแบบนี้นะคะ กัดเข็มหมุดค่ะ กันหลุดกันลื่น ตัดกระดาษแข็งมานะคะ กว้าง สองเซนครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะมาทาบเย็บแบบนี้นะคะ เมื่อเราเย็บเส้นตรงด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เย็บอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมทะแยงตรงนี้นะคะ เย็บ สลับกันให้มันเป็นตารางนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตีตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตัดผ้าให้เสมอกันค่ะ เราจะเอาด้านนอกเป็นหลักนะคะ เมื่อเราเล็มผ้าให้มันเสมอกันแล้วนะคะ ก็นำไม้โค้งนะคะ เอามุมโค้งๆ ถ้าใครไม่มีไม้โค้งก็ใช้เป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่มันมีโค้งๆมนๆสวยๆนะ โค้ง ให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ แล้วก็ตัดออก ตัดมุมครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ เราก็จะมากุ้นค่ะ ผ้ากุ้นนะคะ ถ้าสั้นเราก็ต่อนะคะ พับไปผ้ากุ้นมาประมาณนี้นะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มเย็บนะคะ เย็บเข้ามาประมาณหนึ่งตีนผีค่ะ เมื่อเราเย็บมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ จุดเริ่มต้น เราก็เอาผ้ากุนนะคะ ทับลงไปบนจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เย็บผ้ากุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำผ้ากุนมาด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็พับผ้ากุนเข้ามาครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองให้มันหุ้มตะเข็บเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับผ้าผ้ากุนแบบนี้นะคะ ให้หุ้มตะเข็บให้รอบเลยนะคะ กัดเข็มรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เย็บค่ะ เมื่อเราเย็บผ้ากุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ นำซิปมาวัดนะคะ เพื่อหาตำแหน่งเย็บด้านข้างค่ะ หาตำแหน่งเย็บด้านข้างหาตำแหน่ง เย็บติดซิปค่ะ ทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งติดซิปแล้วนะคะคือจากตรงนี้มาหาตรงนี้นะคะแล้วก็เย็บจากจุดติดซิปนะคะลงมาค่ะด้านข้าง เย็บสอยเอานะคะสำหรับขั้นตอนนี้ เย็บด้านข้างกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เย็บก้นกระเป๋าค่ะเย็บเข้ามานะคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะ เย็บด้วยจักรนะคะ เมื่อเราเย็บก้นกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะติดซิปค่ะ กับกระเป๋าด้านถูกออกมาด้านนอกก่อนนะคะ ติดซิปลงไปค่ะ กัดเข็มนะคะ เอาซิปกับผ้ากุนนะคะให้มันเสมอกันแบบนี้นะคะ กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็เย็บค่ะ เย็บมือนะคะขั้นตอนนี้ เมื่อเราเย็บซิปด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาเย็บอีกด้านหนึ่งค่ะ รูดซิปก่อนนะคะ กัดเข็มค่ะ เมื่อเรากัดเข็มให้รอบแล้วนะคะ เราก็เย็บเหมือนเดิมค่ะ เย็บเหมือนข้างเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เย็บค่ะ เมื่อเราเย็บซิปทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับกระเป๋าใส่เหรียญใส่บัตรใส่เงินใบนี้นะคะ